อืม อ้าวหอบเขาลุงเขาลังมาเนี่ย อืม ว่าซื้อหลายแฟบเลยนี่
อ๋ออันนี้ซื้อไปลองใช้ดู
อ๋อ
ของเจ้าของ
โอ้ซื้อของเจ้าของพร้อม สุดยอดเลยไหม
จะตีแค่นี้นะจะซื้อ
ได้เอ็มร้อยกับนม อืม ได้มา
ไม่ถึงของเลย
ได้ยังมาเนี่ย
ได้เอ็มร้อยกับนมแล้วก็แฟบ
อืม
แฟบของพี่นัทแล้วก็ของตัวเองด้วย
อืม แอมแปะ
ฉลาดเนี่ย
แอมแปะเสียเจ้าของพร้อม
ธรรมดาเนาะได้ใส่เงินผัวก็ต้องแอบใส่
อืม
ไม่มันแบบมันบอกว่าตากในร่มไงตากผ้าในร่มไงเลยลองดู
ไม่ก็ใส่อย่างนี้เก่ากันนะ อ้าวเคยใส่อยู่นี่ หลุดมั้ย
บอบอว่างไปเลย
อืม อันนี้ก็ได้ ได้แฟบ เดี๋ยวคนมา
รอ รอดู
ต่อไปก็จะหาถ่านนะหาถ่าน
น่าจะข้างนอกน่าจะมี
ถ่านมีวันอาจจะข้างนอกมองร้านแบบขาย ของข้างทางอะนะน่าสิมี โอ้อากาศวันนี้ครึมๆมาแล้วเนี่ยหนาวคักๆเลยมานี่มาแรกนี่
แล้วก็เอาผ้าห่มไปอีก
โอ้โหมีบ้านพี่ครับมีบักหลายเลย
มันเย็นงอยๆดู
อืม เย็นวอยๆ อยากกินน้ำหวานอยู่แต่หากบ่ได้นั่นลดหุ่น
น้อยดีกว่านะ
โอ้ยติ๋วเริ่มซื้อนี่ ตะกร้าตะกร้าโอ้ยความซื้อมันไหนกันเลย
ยังมาซื้อค่ะ
วีซ่าเนาะ
สายแล้วมันไปฮอดกับเที่ยงพอดี
อืม อยากได้ตะกร้า
ตาใส่ผ้า
อืมอยากได้ตะกร้าใส่ผ้า โอ้เดี๋ยวมามันส่งติ๋วไว้เอาไปซื้อให้เธอเศร้า
มาเลยค่ะรถติดเด้อมันทำงาน
อืมโอ้ลมมันนะ
ลมบักแห้งน่ะได้ยินเสียงเลย ใส่เสื้อ
จะมีทานมั้ย ซื้อยังไงกว่าห้อง เขารถ ได้ฮอทดอกไปปิ้งนะ ลืมซื้อตลาดกัน
อ้ายมันจะมีละ
สิอ้วนเนาะ
แม่มันต้องกีฬาให้เพื่อนนะเพราะว่า
อืม
แม่บอกให้ดู
อืม เขามีหลายแล้วนี่อยู่ร้านไหนที่นี่มันทาน
ก่อนมีนะ
สอบมีแต่เป็นถุง
เออเอาเป็นถุง
แล้วซื้อข้างนอกก็ได้ข้างนอกไหนที่มี
นี่ร้านขายพวกอะไร
โอเค ตอนนี้ก็ซื้อให้พี่นัทละซื้อได้แฟบแล้วพี่น้องอ่ะเราเดินทางต่อกันดีกว่านะครับ อ่าเราจะเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ